คุณแม่คะช่วงนี้คือเจอเด็กที่ไหนก็ต้องอุ้มขออุ้มหน่อย
ค่ะ <chuckles> ใช
เราไม่ชวนคุณแม่แล้วเนอะ
่ๆ ขออุ้มหน่อย อะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่คนที่หนักที่สุดน่าจะเป็นคุณพี
เออ
แล้วทุกคนอะเวลาเห็นภาพเนี้ย ทุกคนก็จะพูดว่าแบบเขาเหมาะกับการเลี้ยงเด็กจริง ๆ เขา เขาเหมาะมาก
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เรา เราคุยกันแล้วว่าเราจะไม่เครียด
อ่า
เราจะปล่อยจอย ก็คือให้เป็นไปตามแบบ ไปกระบวนการ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะรู้สึกเครียดแล้วมันแบบมันไม่จอยเลย อะไรอย่างเงี้ย ใช่
มันมันกดดันตัวเองไปเลยใช่
แต่เราก็ไป follow up
กดดันด้วย
ไหม
แล้วก็ตอนนี้ก็ follow up ก็คือเราก็ท้องไปแล้ว ใช่ไหมคะ ก็คือปรากฏพอไปตรวจอีกครั้งหนึ่งอะ คุณหมอบอกว่า โอเค น้องไม่โต ก็คือพูดง่าย ๆ ที่เราเข้าใจกันก็คือท้องลม ก็คือจริง ๆ อะมีการแบบ เขาเรียกว่าผสมกันแล้วแหละ ร่างกายเรารับรู้แล้วแหละว่าเราอะท้องอยู่ แล้วก็ตรวจฮอร์โมนก็ขึ้น
อืม
ตรวจเลือดก็ขึ้น
อืม
อัลตราซาวนด์ก็มีถุงการตั้งครรภ์ มีรก
ค่ะ
มีอะไร
อืม
แต่เพียงแต่ว่าแพทย์ก็ถามว่า แล้วอันเนี้ยมัน เขา เขาเรียกว่าอะไร คุณหมอบอกว่า ก็คือน้องไม่โต
อา
ก็คือเป็นการผสมแล้ว แต่น้องอะไม่โตแล้ว
อืม
หลังจากนั้นก็ อ่า แพทไปอัลตราซาวด์อีกทีหนึ่งคือเดือนกันยา อัลตราซาวด์เช้า ขูดมดลูกบ่ายค่ะ
อืม
เออเลยทีเดียว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย คุณหมอก็ให้พักอีก สอง เดือน
ค่ะ
เพื่อให้ร่างกายแพทกลับมาเป็นปกติ แต่ก็ follow up ทุกเดือนว่า อืม กำลังลังเลกันว่าเราจะไปทางธรรมชาติ หรือเราจะไปทางแพทย์เลย
อะฮะ
ด้วย เพราะว่าด้วยอายุเราด้วย
ค่ะ แต่ทางคุณหมอให้ว่ายังไงบ้างว่าแบบ
แต่เปอร์เซ็นต์
เออ จะเชียร์ไปทางไหน ธรรมชาติหรือวิทยาศาสตร์
ถ้าถ้าถ้าถามเลยอะค่ะ คุณหมออะเหมือนจะเชียร์ไปทางแพทย์
อา
ด้วย ด้วยความที่เราอะเก็บไข่ไว้ด้วยตอนเราอายุ สามสิบหก
ค่ะ
แต่ปรากฏ สาม ใบนั้นใช้ไม่ได้เลย
อา
ผสมแล้วไม่ ไม่ติด หนึ่ง ติด หนึ่ง โครโมโซมผิดอีก หนึ่ง อะไรก็ไม่รู้
อา ค่ะ
เราก็เลยยัง ก็เลยแบบ เอ๊ะ หรือยังไงดี อะไรอย่างเงี้ย คือเขาอะเข้าใจแพทว่าการท้องมันไม่ง่ายเลย อะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนตอนที่เรามีเลสตอนเราอายุ สามสิบ อะค่ะ
อืม
พอเราผ่านตอนเนี้ย ปีหน้าแพทอะ สี่สิบ
ค่ะ
มันก็ยากขึ้น แพทก็เพิ่งเข้าใจวันนี้แหละ
อืม
คือตอนแรกไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนมีลูกยาก
เออ
คิดว่าตัวเองอะเปิดปุ๊บติดปั๊บ
อ่
อ
แน่นอน
า
าๆเออ
เฮ้ย เราเคยเปิดปุ๊บติดปั๊บเราเคยปุ๊บปั๊บรับโชคมาเนาะ
เออ ๆ
เฮ้ย อันนี้มันไม่ใช่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เลยเพ เรา แล้วเขาอะไม่กดดันเลย เพราะว่าเขาอะเห็น เห็นสภาพแพท ณ วันที่แบบต้องนอน ต้องดมยาขูดมดลูก
ค่ะ เออ
ตื่นขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร ก็ไปได้เรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ใช้คำว่าปลงได้ไหมคะ
อืม
ใช่ คือปล่อยจอยมาก ๆ เลย ก็คือ อ่า เราอะคุยกันแค่ว่า เมื่อถึงวัยหนึ่งอะ ถ้ามันไม่ติดจริง ๆ หรือไม่มีจริง ๆ อะ ก็ไม่เป็นไรแล้วเนาะ
อืม
เขาก็บอกว่าใช่ แต่เขาแค่ขอให้เราอะได้ลองไปก่อน
อา
ระดับหนึ่ง ถ้าลองแล้วมันไม่ได้จริง ๆ อะ เขาเข้าใจ
อืม
อย่างณตอนนั้นเราให้กำลังใจกันและกันยังไงบ้างคะ
เราจับมือ
อันเนี้ยแพทจะบอกว่าตลกมาก ณ วันที่อัลตราซาวด์ไม่เจอน้องเนาะ
อืม
ขูดมดลูกเสร็จ ฉันตื่นขึ้นมาจากการนอนหลับ
ค่ะ
อืม
ฉันหิว ผัวฉันร้องไห้
อ๋
เข้าใจไหมคน
คนแรกเลยเบรกคนแรก
คนที่ต้องร้องไห้หรือคนจะต้อง
เป็นฉัน
เรา
ยมไป
ต้องเป็นต้องเป็นเรา
เปล่าเราเจ็บ
ต้องเป็นหนูนะ
เออ
เออ
เออเออ
เออ
ก็เอ้ยผัวไปไหนวะ
เออ
โอ๊ยนะ
นั่งซึมร้องไห้
น้ำตาคลอ
เออ
อันนี้ก็หันไปบอกว่า น้ำตาคลอทำไมจ๊ะ
เออ
ฉันหิวจ้ะ
เออ
พาฉันไปกิน เอ็ม เค ได้ไหมจ๊ะ
เออ
อืม
นี่ก็ พอไปนั่งปุ๊บ หิวข้าวจ้ะ
เออ
สั่งไก่ให้หน่อยหกถาดจ้ะ
เออ
เออ
กลายเป็นว่าเราต้องพยุงเขา
เออ
อืม
พอกินเสร็จเรามีแรงแล้วเราหันไปบอกว่า คนที่ต้อง คนที่ต้องได้กำลังใจตอนนี้คือฉัน
คือคือเราเออ
เออ
หนู แล้วเหมือนเขาเพิ่งประมวลผลได้ว่าเออจริง ตอนเนี้ยเขาต้องกอดเมียเขาเยอะๆ
เออ
อืม
ไม่ใช่ให้เมียทั้งโอ๊ยมากอดเขาอีก
เออ
เพิ่งจะคิดได้
นี่เขาแสดงมุมนั้นไปว่าเขาก็ต้องอยาก
แพทเห็นเลยเขาแพทก็แบบเขาแสดงให้เห็นว่าเขาเหมือนแบบ
มาก
คือตอนที่หมออัลตราซาวด์ครั้งสุดท้ายแล้วหมอเขาแบบ เราเห็นสีหน้าหมออะ
ค่ะ
ตอนแรกถ่ายวันตลกมากตอนแรกถ่ายแบบว่าจะรีวิว
อ่าครับ
ถ้าจะจ้าแพทหน้าหมออ่าสีหน้าหมอเปลี่ยนสีหน้าหมอเปลี่ยนไม่เท่ากับตอนที่ฉันหันกล้องไปเจอคุณเขาแล้ว
คุณสามี
อ่าน้ำตาคลอกูปิดกล้องก่อน
อ่ากูรู้แล้วรู้แล้ว
โอเคปิดกล้องก่อน
ๆรู้แล้ว
เออเออ
เข้าใจปะ
เออ
เราก็เลยเข้าใจเขามากๆแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร
อ่า
แล้ว เขาก็มีรุ่นพี่ที่เป็นอย่างเงี้ยเขาก็แบบไปถามว่ามันอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วรุ่นพี่เขาอะพูดเหมือนแพทเลยว่า มันยังพีคนที่พีต้องตอนเนี้ยประคองที่สุดเลยนะ
เออ
คือแพท
อืม
ค่ะ
เออ
อืม
มันจะเสี่ยงไปเป็นภาวะซึมเศร้าไหมว่า
อืม
อ่ะของหนูไม่เป็นจ้างงไหมจ๊ะ เอองงเลย
เราไม่มีเวลานั้นเนาะ
งงเลย
เออแล้วแล้วตัว
หนูก็ไม่มี
เออเพราะดูเหมือนจะเครียด
ใช่คือพี่ที่เขาแนะนำพี่อ่ะเขาบอกว่าต้องประคองเมียนะต้องคอยดูแลคือผู้หญิงจะเสียใจจะยมเดี๋ยวจะเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
เออ
อีพีโทรกลับไปหาพี่คนนั้นบอกว่า เมียผมไม่เป็นไรครับ
เออ
เออ ไม่ไม่เป็นไรเลยครับ ไม่เป็นไรเลย
เออ
เออ
เป็นหิวเป็นจอย ตื่นขึ้นมาวันรุ่งขึ้น ไลฟ์
เออ
คุณพี่ถามว่า หมดลูกเข้าอู่แล้วเหรอ
เออ
บอกว่าตั้งกล้องจ้าเปิดไฟจ้าเราจะมาโยมอะไรกันนะกันหนาชีวิต
เออชีวิตสู้ต่
อืม
อ
move on ต่อไป
ขายของต่อ
ใช่ขายของต่อค่ะกระโดดกิ้ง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 ต่อ
เลิศเกิน
อืมตอนตอนนี้พี่พี่พี่พีเขาก็โอเคแล้วนะ
เออ
เขาเข้าใจโลกเยอะขึ้นหนึ่งแพทคิดว่าด้วยวัยประสบการณ์
อืม
อืม
วันนี้เขาได้เรียนรู้อะไรจากยายแพทเยอะเลย
อืม
อืม
ว่ามันหมดมันจะยากมันก็ยากจริงเพราะว่าแพทก็แพทก็รู้ว่าเขาอะคิดว่าแบบ
อื ม
มันง่ายแม่ปล่อยสักทีสิแม่ปล่อยเดี๋ยวก็ติด
อ่า
อะแต่พอทำจริงๆแพทก็บอกมันก็ไม่ง่ายแล้วนะ
เออ
อืม
แต่หลังจากนี้ไปหมดเอ้ยให้ดูแลรักสุขภาพก่อนไปแค่ไหนนานแค่ไหนหรือว่า
อืม
หนึ่งก็คือเว้นสองเดือนเลยเพราะแพทขูดมดลูกเนาะ
ค่ะ อ่า
เราก็ต้อง เอ่อถ้าถ้าเราถ้าเราก็ต้องไปอัลตราซาวด์ดูไข่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบมันโอเคไหม
อืม
พร้อมที่จะเก็บไหมอะ
ค่ะ
พร้อมที่จะไปต่อกันไหมหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ยังไม่แนะนำให้มีช่วงนี้เพราะว่ากลัวถ้าเกิดมีแล้วฝัง มดลูกฝังตัวไม่ดีมันก็เข้าเข้าลูปเดิม
อ่าก็หลุดได้เออ
อะไรเงี้ยตอนนี้ก็เที่ยวกินอะไรเงี้ยค่ะแต่อาจจะกิน
อืม
แพทย์เป็นคนกินดีนอนดีอยู่แล้วแต่แค่อาจจะกินเยอะกว่าเดิม ไปเลยค่ะ
อ่า
อย่างเช่นไก่อย่างเงี้ย แพทขอกินคนเดียวตัวหนึ่งอย่างเงี้ย
วันนั้นก็เยอะมากนะพี่อันนั้นก็เยอะ
โอ้นะ
แพทแพทกินจริงๆนะ
เยอะนะ
เออ
จริงๆค่ะแต่แพทแค่ไม่กินแป้งเยอะ
อ่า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 
แต่แพทเน้นโปรตีนเป็นพวก
ค่ะ
carnivore ก็คือกินเนื้อ
เออ
ฉ่ำๆเลยหรือแบบ
เออ
อย่างหมูปิ้งอย่างเงี้ย อาม่าตกใจนะ
ภากิจ
สิบห้าไม้คนเดียว
เออ
เยอะนะ
เยอะมากถ้าวันไหนเป็นปีกไก่หนูขอสิบ
เออ
อืม
ตอนแรกผัวไม่เชื่อว่าเราจะทำได้
อ่า
ตอนนี้
ได้เห็นอันนั้นแหละ
ตอนนี้คุณพี่บอกว่าโอ้ my god
อันนี้ที่ที่เรากินเยอะมันช่วยให้ให้เราแบบ
หนูอยากได้โปรตีน
อ๋อ
อ่า
ค่ะหนูอยากได้โปรตีนให้
โปรตีน เพิ่ม
ค่ะ
ถึงใช
โปรตีนอืม
เออ่แล้วต้องบำรุงอะไรเป็นพิเศษ
ไม่มีเลยค่ะคุณหมอบอกว่า
เออทานได้ปกติ
ทานได้ปกติ
เราก็กินแซ่บปกติ
นุ้ย
เออ
เปรี้ยวเผ็ดเนาะ
เออแล้วมีอะไรต้องห้ามไหมคะ
พี่แพทโทษโทษทีครับพี่แพทหมอให้เว้นนานเท่าไหร่พี่แพท
สองเดือนค่ะ
เออตอนนี้จะครบยังคะ
สองเดือนสองเดือนเนาะ
เดือนหน้าค่ะเดือน
อ่
อ่าเดือนหน้าแล้ว
หน้า
า
เดือนหน้า
ลาเดือนหน้าเริ่ม
เริ่มละ
ใกล้ละใกล้ละ
ใหม่
เปิดเลยไหมพี่
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ใกล้ละ
เดือนหน้าเริ่มใหม่ขอเริ่ม
เออเออ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ทุกอย่างเริ่มใหม่พอเริ่มใหม่ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องคุยกับคุณพีละ
เออเออ อ่าอ่าอ่า
อ่า
เฮ้ย
จะ
เบาได้เบา
เออ
แล้วแล้วเลสเขาว่าไงบ้างคะ
คุณพีเหรอคะ เขาอะเขาชอบมาแบบ เฮ้ยเราต้องแบบแม่ต้องแม่ต้องอย่างง่วงนะอะไร
อ่า
เทคนิคลูก
เฮ้ยคนเจีย
เห็นด้วย
เขาจะเจีย
เออ
คือแพทอะเป็นคนพอสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มหนูจะหนูจะงวงเงียละ
เออเริ่มละ เออ
หนูจะไม่ไหวละ
อ่า
พอคุณพีเขาสะกิดปุ๊บผมก็เฮ้ยจะนอน
เออ
แล้วพอเราไม่ทำอะไรเลยอ่ะคุณพีก็ถามว่าแล้วเราจะมีลูกกันกี่โมงอ้าว
เออ
อ้าวอย่างนี้แล้วเขาอ่ะไปเจอพี่ปุ้ยพี่กวินอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะเออ
บ้านนั้นอ่ะเขาวันเว้นวัน
อ่า
โอ้ย
ไอ้นี่ก็เอาไอเดียมากรอกหู
อ่าอ่าอ่า
เออ
ว่าเจอนี่เขาเห็นไหมเขาได้ อันนี้ก็บอกว่า อาอาจจะยังนะ
เออ
เออ
อาจจะขอนอนก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ต้องต้องเปลี่ยนจัดตารางไหมคะ
ไม่หนูว่าอันนี้มันจะหนักไป หนูว่าเอาแบบจอยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอเขาพูดแบบเนี้ยแพทก็เลยพูดเรื่องธรรมะไป
อ่า
อ่า
<laughs> ว่าถ้าเดี๋ยวถ้าเขาจะมาเนี่ย
ไปเวนั้น อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวเราก็ได้
อ่าเชื่ออย่าง
อืมอืมอ่าใช่
ใช่ไหมใช่
นั้น
เชื่ออย่างนั้นเขาจะมา
ไหม
อ่า
เดี๋ยวว่านางก็เลยบอกว่าโอเค
อ่า
โอเค
เพราะลูกชายเราก็อยากจะมีน้อง
อืม
เหมือนกันไง
ล่าสุดอะแพทพาเขาไปเจอน้องโซกับโมเน่
อ่า
อ่า
อ่าโอ้ย
หลง
อ่าอ่า
ได้เลยนะหลง
กว่าเดิม
หลง
หลงเลยนะ
อยากกว่าเดิม
โอ้โหหนักกว่าเดิม
เออ
คราวนี้คนที่หนักไม่ใช่คุณพีแล้ว คุณเลส
เรา ลาเอารอน
คืออันเนี้ยแพทต้องบอกเลยว่าแพทไม่เคยเห็นลูกเป็นอย่างนี้เหมือนเขาว่าเสพ เติมโซเติมโมเน่ทั้งวัน
อ่า
อยู่วันเขาบอกว่าแม่ครับแม่พาผมอะไปเจอน้องน้องน้องโมเน่น้องโซได้ไหมแพทก็แบบว่าเดี๋ยวลองดูว่าพอได้ไหมปรากฏประจวบเขามากินข้าวแถวบ้านเราก็เลยแบบหนูขออนุญาตพาลูกไปเจอได้ไหม โอ้โหไม่อยากกลับบ้าน น้องอยากได้นาฬิกาถอดนาฬิกา
อุ้ย
น้องอยากเดินเดิน
อ่า
น้องอยากกินข้าวเกรียบไป
เออ
น้องอยากทำอะไร อุ้มน้องก็ไม่ไหวแต่อยากจะอุ้ม
เออ
บอกโอ้ตายแล้วหนักกว่าหนักกว่าพีก็คือเลสนี่แหละ
เครียดก็ เออเลสซิ่งนี่แหละนะ เออ
เขาหลับนอน
ก็เหลือแค่สุขภาพแม่พร้อมเนาะ
เขาก็รอ
แต่เขาเข้าใจ
อ่า
คือแพทก็บอกว่าลองลองเล่นกับคนอื่นไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เขาอะพูดมาเคยพูดกับแพทคำหนึ่งว่าเข้าใจแต่เขาอะอยากมีน้องที่มาจากท้องของแม่ไง
ค่ะเออ อ่า อ่าแม่เออเออเออเข้าใจได้
อืม
ชีลึกซึ้งอ่ะ
เออ
ใช่
เออ
โอเคครับ
ค่ะโอ้ยขอบคุณ
insert นิดนึงจ้ะพี่แพทจ๋า
ครับ พี่เพชรที่เคย
พี่แพท insert นิดนึง พี่แพทตอนนั้นที่ตรวจเจอที่ว่ามีน้องแต่ว่าคือประมาณกี่เดือนคะ
เดือนกว่าประมาณนั้น
อ่า
เดือนกว่า
ใช่ตรวจเจอ
พี่แพทก็นี้หน่อยค่ะพี่แพท อันนี้ต่อนะจ๊ะหนึ่งสองสามค่ะ
ไอ้พี่แพทขยับให้พี่แพทตรงนี้นะโอเคอ่ะแบบเขาโอเค อ่ะพี่แพทตรงนี้นะครับ
อ่ะแพทซ้ายหน่อยค่ะ อ่ะได้ได้ได้แพทซ้ายค่ะดีนะหนึ่งสองโอเคแล้วก็ด้านหน้า
ดีเลยไม่ดี
หนึ่งสองสาม
<laughs>
ใช่ครับมามา